เดี๋ยวเดือนนี้ <laughs> เดือนนี้เหลือหนึ่งงาน คืออีสานการเวลานอกนั้นบ๊ายบายหมด แล้วไปเริ่มต้นวันที่วันที่หนึ่งใหม่อีกทีหนึ่ง
แสดงว่าเราเสร็จอีสานกาลเวลาเราต้องพาบอสตีเข้าขอนแก่น
ทำไม
และทนาย
คือบินเอา
สามเอ็ดบอสก็บินใช่
อ๋อสามเอ็ดใช่ไหมเพราะงั้นแสดงว่าสามเอ็ดเราบ้างเนาะ
สามเอ็ด อ่าว่า
ต่อเดือนนี้ <laughs> เดือนนี้มีงานมือเดียวได้สามสิบเหลืองานเดียวสามสิบพี่น้อง หรือตัวแดนเซอร์อยู่กับเจ้าว่าจังใดก็เอาไปตามนี่แหละพี่น้องเมื่อนี้คืองานที่มันเป็นงานแบบ ถ้าเกิดว่าถ้าเกี่ยวกับส่วนกลางเพื่อก็จะเพื่อก็จะเลื่อนหมดเลยนะครับเลื่อนหมดเลย เหลือแค่เดือนงานนี้เหลือเดือนนี้แหละถึงสิ้นเดือนนี้เหลือแค่วันที่สามสิบพัทยา แต่เดือนหน้าปกติหมดอยู่
สเปรย์สีดำบ่
แม่นครับผมผมบ่รู้ว่าเขาเจ้าให้ฉีดเทิงๆครับ
อืม แต่ว่าเขาสิแต่งหน้าเป๊ะนะครับผม เขาสิแต่งหน้าเป๊ะนะครับคนนี้ เพราะว่าได้แม่แซมสอนมาผู้ใดสอนอีกนะฮะ
แม่นครับ แม่มีแม่แซมกับพี่อามนั่นแหละครับผม
อ่าพี่อาร์มแม่แซมนะครับเพิ่นสอนมาดี
แม่นครับผม
นะครับผมแล้วก็อาศัยว่าแต่งหน้าซุมืออีกบ่ได้แต่งหน้านี่ย่างออกจากห้องบ่ได้เด้
แม่นครับ <laughs>
เออ
ไปกินข้าวอ่ะ
ไปกินข้าวก็ต้องขึ้นหน้าพี่น้อง
แม่นครับผม
ต้องเป๊ะสิไป
ไม่แต่ เอฟ ซี
น้องมัดหมี่ทำอะไรนะ น้องมัดหมี่
ถ้ามีอยากอันเฉยค่ะ
อ๋อหยอดออมสินค่ะ นี่
อย่าเต้นเลยค่ะ
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญเป็นแบงค์อะไรรับหมดนะคะ น้องมัดหมี่เอาหมดนะคะ <laughs> แม่บุญมาแล้วเออไม่ได้ไปเลยค่ะ
เมนูโปรดมัดหมี่ตอนเช้า
<laughs> อร่อยไหมคะ หลากินข้าวเก่งแล้ว นี่ กินข้าวด้วย โอ้ เก่งจังเลย วันนี้พามัดหมี่มาเกี่ยวข้าวจ้า นี่ ทางมาหน้าอีหลาจ้า นี่ <laughs> มัดหมี่เกี่ยวข้าวเป็นไหม โอ้เป็นอยู่หรอ เดี๋ยวไปถึงไปเกี่ยวข้าวช่วยยายหน่อยนะ โอเค จ้า หน้าอีหลาจ้า นี่ โอ้ ตาตาทูนกับยายยายหน่อย ตาตาทูนกับยายยายหน่อยเกี่ยวข้าวเด้อ นี่ อีหลาหน่อยก็มาหอดแล้ว โอ้ คนมาถงนานอนอยู่เนาะ โอ้ยยายหน่อยนั่งรอแล้วเอาเดินเร็วๆ <laughs> อันนี้คือเถียงนาน้อยนะคะ นี่ นี่ เขาวานพี่น้องปีนี้ เหลืองเบิดทงแล้วนะคะ มากินข้าวกินยาอยู่นี่ล่ะ โอ้ นี่ มัดมีไหนไหนให้แม่ถ่ายดูสินี่ โอ้ มัดมีมาเกี่ยวข้าวเหรอคะ โอ้
การ์ตูนดูนู่น
โอ้ตาทูนอยู่นู่น มาให้กำลังใจตาทูนค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็กลับบ้านนะครับก่อนที่สิกลับบ้าน ก่อนที่สิกลับบ้านไปแวะกินข้าวบ้านแม่น้อง ก่อนที่สิกลับบ้านไปแวะกินข้าวบ้านแม่น้องบัดเนียน เพิ่นก็เลยพากันถามเรื่องความเป็นมาของคุชินจังว่าเป็นหยังก็เลยเป็นคุชินจัง เออไปจังใดก็เลยไปเป็นคุชินจังก็เลยไปพอน้องซี่แกม
นาลี
ไปจังใดเรียนจังใดผู้ใดทรงเรียนผู้ใดไปจังใดก็เลยบอกให้ฟัง ก็เลยบอกเรื่องเย็บปันให้ฟังบัดนี้ เพิ่นก็เลยอั่น เรียกตัวแม่เย็บปัน ฟังไปฟังมาละไห้น้ำตาไหล ฝากความเงินมาให้เย็บปัน ขอบคุณพี่โอมออสเตรเลียนะครับแล้วก็พี่ป่านไก่หมุนละมุนลิ้น
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แม่นองแล้วก็พ่อสาครด้วยนะครับฝากเงินมาให้เย็บปันพี่น้อง
ค่ะขอบคุณหลายๆเด้
โอ้
อขอบคุณหลาย
ยนะครับ เพิ่นฝากมาให้เย็บปันนะครับว่าให้เย็บปันไปแต่ซื้อกินเด้อว่าสันว่าเอ้าเย็บปันเอาเนี่ยเงินที่ แม่นองแล้วก็พี่โอมออสเตรเลียแล้วก็พี่ป้านไก่หมุนละมุนลิ้นฝากมาให้นะครับ
ๆอ่าสาธุเด้อสาธุให้มาให้มาตอนนี้ก็กลับไปหลายๆเด้อ ให้เจริญรุ่งเรืองเด้ออันใดก็ได้
สาธุ
ทุกคน พอดีอยากกินชาไทยน้องอุ้ยเลยสั่งให้ ยี่ห้อนี้นะ
ใช่อ่ะ
มีชาอะไรหมี
ใช่
อะไรนะแบร์อะไรน้องอุ้ย
หมีกินหมี
โอ้ย
หมี
อะไรนะ
แบร์เฮา
แบร์เฮา
อ๋อแบร์เฮา
ทุกคนจะบอกชาไทยเต็มที่ก่อนเกินกินกับว่าเกินหกสิบบาท
เออ
สองร้อยกว่าบาท
แบร์เฮา
อยากให้พี่ผมชิมมันทำมันแซ่บมาสั้น
เออ
เริ่มมีมาเห็นดอกน้องไข่
ชา
สองร้อยกว่าบาทแบร์เฮาต้องขอบคุณน้องอ้อยน้องอุ้ยอีกครั้งนะคะขอบคุณน้องอุ้ยมากเลย
แบร์เฮา
นี่ ลองชิมดู
ลองซิเบิ้ง
มันเปิดยังไงล่ะยาย โอ้เปิดจังซี่วัดหลอดแม่มึงไง พัดสะพอนแพงเหรอเนาะ
อืม
ก็คือเขาก็ขายแบรนด์เขาด้วยแล้วเนาะ นี่กูจะตะมาเกี่ยวเขาเห็นดีดี
ชาไทย
เออว่ะ อร่อยมันไม่เหมือนชาทั่วไปเข้มข้นดีขอบคุณนุ้ยอีกครั้งนะครับแจ๋ว
ก็จะที่เดียวคุณกันเอาชิมน้ำหมูกรอบไหม
ป๊าดก๋วยจับร้านยังนี่ครับ
ไม่ได้
ยูจิ
อันนี้พูดถึงว่าสามอร่อยมาก
ฮัทสิเป็นเหนียวเป็นตะนุ่มตามต้นฉบับเลย
ก๋วยจับกับข้าวเปียกเส้นกับ
กินหอยก๋วยจับหมดเลย
อันนี้
หากินยากมาก ขอนแก่นไม่มี
ก๋วยจับ
เส้นเหนียวเส้นนุ่ม
นุ่มมากทุกคนดู
ถ้วยบางแง่กินเบิร์ดอยู่บ่นี่
ผ่านมากบอสพี่บอกว่าผ่านมาก
ผ่านมากอร่อยจริง
ยำเป็นไงยำยำ
ยำก็แซ่บ
เออเลิศ
ใหญ่มาก
ถ้วยใหญ่กว่าฝ่ามือครับ
มึงดู เบิ่งแล้วเส้นนะทุกคนนะเขาบอกแล้วว่าเส้นนี่แบบ
จะโบอีกหนึ่งจ้า
ปื๊ด จัมโบ้อีกบาทนี้
การรอบเจ้าไข่เยอะไป เยอะไป มันคือไงอะเส้น
ตัวนี้จัมโบ้ลอยยี่สิบสอง
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านี้นะครับ ช่วงนี้พี่กีตาร์นะครับก็ มา ออกกำลังกายทุกๆเช้านะครับ ที่เป็นวันหยุดนะครับ เพราะว่า ด้วยความที่เราเป็นนักเต้นด้วย ก็กลัวร่างกายมันจะไม่ฟิตเหมือนเดิมนะครับ ถ้าทิ้งไปสักนิดนึงก็เลยมาออกกำลังกายครับช่วงนี้เวลาก็จะ slow life จะชิลๆหน่อยนะครับ ก็มีเวลาออกกำลังกายซ้อมหรือทำท่าเต้น หรือว่าทำกิจกรรมอื่นๆนะครับ ก็ฝากทุกๆคนติดตามกีตาร์ด้วยนะครับผมแล้วก็ กดไลค์แชร์นะครับให้กันกับกีตาร์ด้วยนะครับกับ นักเต้นรองเท้าแตะ <laughs> อ๋อแล้วอย่าลืมนะครับ อย่าลืมอุดหนุนมะขามแช่อิ่มด้วยนะครับทุกคน